สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรม อินเตอร์คอนติเนนตัล กรุงเทพ ชั้น สี่ ห้องพินนาเคิล หก SUDARA Residence Phuket จัดงานแถลงข่าว เปิดตัวโครงการ ที่พักอาศัย สไตล์รีสอร์ท แห่งใหม่ริมชายหาด บางเทา ในย่านเชิงทะเล จังหวัดภูเก็ต ที่กำลังได้รับความสนใจ ทั้งในระดับประเทศ และภูมิภาค ในฐานะหนึ่งในการลงทุน ด้านไลฟ์สไตล์ที่น่าจับตามอง ภายใต้การพัฒนาของกลุ่ม แอล เค เอฟ หรือหลานกุ้ยฟงกรุ๊ป หนึ่งในบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่และหลากหลายที่สุดในฮ่องกง รวมถึง สอง โครงการชื่อดังบนทำเลภาคใต้ ประเทศไทย ได้แก่ อันดารา รีสอร์ทแอนด์วิลล่า และอเควล่า เล็กไซด์ โดยภายในงานยังได้จัดให้มีการพูดคุย ร่วมเจาะลึกรายละเอียดการพัฒนาและการลงทุนครั้งสำคัญล่าสุดของหลานกุ้ยฟงกรุ๊ปในไทย โดยคุณณัฐกัญญาแสงโพ ผู้อำนวยการ SUDARA Residence พร้อมถกประเด็นร้อน ตลาดเช่า อสังหาริมทรัพย์ระยะสั้น และระยะยาว ในเมืองหลวงและเมืองรีสอร์ทของไทย ปลดล็อกอนาคต ตลาดเช่าไทย เปิดมุมมองใหม่ กับเทรนด์การลงทุนล่าสุด แนวทางพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ให้สอดรับกับ
I think, Khun Ing, there's been a lot of discussions about short-term rentals.
ตลาดและโอกาสครั้งใหญ่
I mean, you know,
ในตลาด เช่าอสังหาริมทรัพย์โดยคุณบิน
today I'd like to talk about the Hotel Act and the Condominium Act. I mean, these are two distinct acts.
บาเน็ตกรรมการ ผู้จัดการ ซี ไนน์โฮเทล
Now, according to the, to my understanding of the Hotel Act and the Condominium Act,
เวิร์คอีกทั้งยังได้เจาะ ลึกพระราชบัญญัติ เช่ากฎหมายที่เกี่ยวข้อง
neither precludes saying you cannot operate as a hotel.
และผลกระทบ ต่อการเช่าระยะสั้น
Is that correct?
รวมถึงการ วิเคราะห์ประเด็นปัจจุบัน
That's correct, yes. But uh, maybe uh, for
ที่อุตสาหกรรมกำลังเผชิญ
uh, tourists
โดยคุณปิยวรรณี
uh, for,
วัฒนะ
uh, for consideration.
สกลพันธ์ ที่ปรึกษาแชนเลอร์โมริฮามดะ
But it basically
เทรนด์ล่าสุดในการเช่าวันหยุดออนไลน์
include you know, accommodation that operate on a monthly rental basis.
ทั่วประเทศไทย โดยคุณรีเบคก้าโมรา ผู้จัดการลูกค้า รายเครือโรงแรมภูมิภาค ลุ่มแม่น้ำโขง Booking ดอท คอม และประเด็นเกี่ยวกับภาษีสำหรับอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า โดยคุณพอลแอชเบิร์น หุ้นส่วน เอช แอล บี Thailand
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN